ศูนย์มารดาและทารกแรกเกิด โรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลก ได้ออกแบบและพัฒนาระบบบริการ โดยทีมสหสาขาวิชาชีพ ร่วมกับโรงพยาบาลเครือข่าย เขตสุขภาพที่ 2 ต่อเนื่องมากว่า 15 ปี โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้มารดาและทารกเข้าถึงบริการที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม มีประสิทธิภาพ ลดอัตราการเสียชีวิตและความพิการ เน้นในทารกเกิดก่อนกำหนดน้ำหนักน้อยกว่า 1,000 กรัม และน้อยกว่า 1,500 กรัม ที่มีความซับซ้อน ทารกขาดออกซิเจนรุนแรง หรือ HIE ภาวะความดันเลือดในปอดสูง หรือ PPHN ทารกที่มีปัญหาทางศัลยกรรม และจำเป็นต้องได้รับการผ่าตัด รวมถึงทารกที่มีความพิการ โรคหัวใจพิการแต่กำเนิด โรคระบบทางเดินหายใจ และโรคที่ซับซ้อนอื่น ๆ เป็นต้นแบบให้กับเขตบริการอื่น ๆ ในเรื่องการกำหนด Level of Care กำหนดเกณฑ์การส่งต่อให้รวดเร็ว ทั้ง Intrauterine และ Postnatal Transfer มีการพัฒนาศักยภาพบุคลากรต่อเนื่อง ด้วยหลักสูตรระยะสั้น ระยะกลาง ผลิตพยาบาลเฉพาะทางวิกฤตทารกแรกเกิด พัฒนาระบบให้คำปรึกษาและการสื่อสาร การติดตามแก้ปัญหา การเยี่ยมเสริมพลัง ส่งผลเพิ่มศักยภาพทุกหน่วยบริการ ทำให้สามารถ refer back และบริหารจัดการเตียงในเขตสุขภาพ ลด refer out เพราะขาด NICU การพัฒนาต่อเนื่อง ผ่านการเก็บข้อมูล ทบทวน วิเคราะห์ และเปรียบเทียบกับโรงพยาบาลอื่น ๆ ผ่านTHIPและ HDC ของกระทรวงสาธารณสุข รวมทั้งเข้าร่วมกับ Tiny Group พบว่า50%ของ Neonatal Mortality เกิดขึ้นในทารกเกิดก่อนกำหนด โดยเฉพาะน้ำหนักน้อยกว่า 1,000 และ 750 กรัม หรืออายุครรภ์น้อยกว่า 26 สัปดาห์ นโยบาย Intrauterine Transfer ทำให้การเสียชีวิตจากภาวะแทรกซ้อนขณะส่งต่อลดลง การพัฒนาทักษะ Neonatal Resuscitation ของทีม และการให้ความสำคัญกับ 60 นาทีแรกของชีวิต การช่วยหายใจ การให้surfactant การจัดการอุณหภูมิ สารน้ำที่เหมาะสม ช่วยลดการเสียชีวิตจาก Pulmonary Complication และ Intraventricular Hemorrhage นโยบายนมแม่ในเด็กป่วยทำให้อัตราการเสียชีวิตจาก NEC ลดลง ปัจจุบัน Late Onset Sepsis ซึ่งสัมพันธ์กับการใส่สายสวนหลอดเลือด หรือ CLABSI จึงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ทารกเสียชีวิต ได้รับการรักษานานขึ้น ถึงแม้จะมีการแก้ไขปรับแนวทางปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี 2550 ได้แก่วิธีการใส่ Full PPE การเลือกใช้น้ำยาสครับกำหนดระยะเวลาการใส่ไม่เกิน 30 นาที เปลี่ยนชนิดของสายสวนเพื่อลด colonization กำหนดเกณฑ์ผู้ป่วยเพื่อลดการใส่สายสวน ทั้ง UAC และ UVC มีป้ายเตือนการถอดสายสวนที่ 7 วัน ปี 2561 เปลี่ยนแนวทางปฏิบัติการดูแลสายสวน เน้น Push Pause Technique Scrub the Hub กำหนดให้ถอด UAC หลังใส่ไม่เกิน 5 วัน UVC ไม่เกิน 7 วัน ลดการใส่เฉพาะทารกที่น้ำหนักน้อยกว่า 1,000 กรัม ปี 2562 เริ่มมีการนำ PICC line มาใช้มากขึ้น ที่มีความชำนาญในการใส่ การดูแล จึงกำหนดให้ลดการใส่ UVC ไม่เกิน 5 วัน และให้พิจารณาใส่PICC line เมื่อทารกอายุ 3-5 วัน ปี 2564 ทำนวัตกรรมเตือนตำแหน่งปลายสายสวน เพื่อเตือนทีมสหสาขาให้เลือกความเข้มข้นสารน้ำให้เหมาะสม ลดการอักเสบและอุดตันของหลอดเลือด ที่จะทำให้เกิดการติดเชื้อมากขึ้น กำหนด feeding guideline ร่วมกัน เพื่อให้อาหารทางลำไส้ได้รวดเร็ว ลดการใช้สายสวน ส่งผลให้อัตราการติดเชื้อ CLABSI ลดลงอยู่ที่ 2-3 ต่อพัน catheter day ปี 2565 กำหนดตัวชี้วัดและติดตามการทำตามแนวปฏิบัติเรื่องการถอด UAC UVC ให้มากกว่า80%เพื่อลดอัตราการเกิด CLABSI ให้ต่ำลง